บทวิเคราะห์แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว UJ สกุลเงิน UJ นั้น เมื่อวันศุกร์ตลาดมีราคาเปิดอยู่ที่ 148.766 ราคาปิดอยู่ที่ราคา 149.350 ราคาต่ำสุดนั้นทำไว้ที่ราคา 148.597 ราคาสูงสุดทำไว้ที่ราคา 149.651 ตลาดเมื่อวันศุกร์นั้นมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ดังนั้นเรามองว่าตลาดนั้นมีโอกาสจะเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น เราจึงให้ความสำคัญกับโซนแนวรับ swing low โซนแนวรับนั้นจะอยู่ที่ราคา 149.248 ถึง 148.1.719 กลยุทธ์ในการซื้อขายนั้นเราจะรอสัญญาณนั้นให้ลงมาทดสอบที่โซนแนวรับ swing low ใน Time Frame H1 และรอสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy ใน Time Frame H1 เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียนกลับตัว PA buy เราจะ buy กลับขึ้นไป เก็บ TP ที่ราคา 150.083 Stop Loss นั้นอยู่ที่ราคา 148.597 ชุดนี้เป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว UJ